สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมา อยู่ในเกมกัน เอ้ย เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับ ซึ่ง โอเค เมื่อกี้ ได้ยินอะไรบางอย่างไหมครับ เอิ่มลืมลืมมาไปซะเถอะครับ เออ ช่างมัน เกมนี้นะครับ มันมีแต่ละแมป นะครับ แต่ผมขอเรียกว่าด่านแล้วกัน จะมีให้เราเล่นนะครับ มี มีให้เราแต่งตัวละครด้วยนะฮะคือผมก็มันก็มีของฟรีมากมายอ่ะ เออ เราควรคิดก่อนพูดด้วยใช่ไหม เราเล่นใน เหมือนว่าอะไรไม่รู้ อ่ะเท่าที่คุณรู้นะครับ คือผมอ่านอะไรไม่เป็นเลย อ่านอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็น เราสร้างเพื่อความบันเทิงนะครับทุกคน เพราะว่า เพราะว่าเราก็ไม่ได้ มีปฏิกิริยาเอ้ยปฏิกิริยาหรือความ ความ เป็นจริงอะไรอย่างนั้นนะ คือผมยังเด็กอยู่ไงเออ เราทำเพื่อความเล่นๆเฉยๆเราทำเล่นๆนะ โอเค โอเคไหมครับ โอเคไหมครับพี่พี่ เออเออ ครู จิ๊บ ออกไปไม่ได้ เป็นพระเอกได้ที่กว่าที่นายจะเป็นได้สิ ได้เป็นได้เป็นนะได้เป็นได้เป็นเออ ได้เป็น ได้เป็นคนดีนะได้เป็นคนดี ได้เป็นพ่อคนดี โอเค เราต้องเดินไปแต่ละรอบนะ เอ๊ะเอ๊ะไอ้นี่ ไอ้นี่ น่าสงสัย มันก็เหมือนเกมอมองอัดแหละ เราไว้ใจใครไม่ได้ครับ หาที่ แอบเนียน แอบเนียน ปีกโผล่ไหม ปีกจะโผล่ไหม อืมน่าจะใช้ได้ เนียน น่าจะเนียนพอ ตัวปีโผเนี่ย เยี่ย โอ้ง่ายๆ คุณตำรวจนะครับฝากฝากได้ ขอให้ได้เป็นฆาตกรเถอะ หืมหืม
เธอตายแล้ว
เมื่อกี้เราเจอนายอำเภอใช่ไหม
ใครอำเภออำเภอ
นายอำเภอ ก็ตำรวจไงบ้าไม่รู้จักอะ
ฮะ
ตำรวจไงนายอำเภออะ
เธอแค่หมดสติไป เพราะว่าปู่ดูดเลือดที่นิ้วเธอมาแล้ว
ว่าและเก็บศพเออว่าแล้ว ไม่อยู่ใกล้ๆตะโกนเลยอ่ะ ไม่น่าวิ่งไปดูเลย จนได้ ว่าและเก็บมันเก็บศพ กับวันไล่ อ่ะเราจะเลือกอยู่ในแมปอีกแมปหนึ่งนะฮะ แบบนี้บอกเลยสนุกเล่นง่ายนะฮะ บิ๊กเกม แหละคือผมก็อัปเกรดได้แล้วแหละ อ๋อนี้ด่านมาใหม่ใช่ไหมอ้าวอ้าว คือผมก็รู้วิธีเล่นแล้วแหละมันจะมียักษ์อยู่ในแมปอืม คือเราจะมีปืนนะ อ่ะเดี๋ยวผมวิ่งหนีก่อน ขอวิ่งหนีก่อนนะครับ ตาย วิ่งวิ่งดีกว่า วิ่งดีกว่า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  ไม่รอดไม่รอด วิ่งสวนทางเข้าไปก่อน เออ คือเห็นแบบไอ้แบบนี้อยู่นะ คือมันยังไม่พังของไงยักษ์นะสามารถพังของได้ อ่ะถ้าวิธีเล่นในมือถือก็ง่ายๆนะ แค่เราก็ก็จิ้มจิ้มแล้วแล้วเราเห็นหลอดแดงๆอย่างเงี้ยเราต้องเล็งไปที่ยักษ์นะฮะ ถึงมันจะตายยักษ์แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะ เนี่ยแล้วเราก็จะได้เงินตามที่อาวุธที่เราอัพอัปเกรดมานะ ยิ่งอัปเกรดเป็นอาวุธเทพขึ้นเงินยิ่งได้เยอะนะ แล้วผมฮะมีอันนี้ต้องซื้อ Robux ซื้อนะ เออมันก็เกือบจะได้เยอะแล้วล่ะมันเกือบจะถึง วิ่งสวน โอ้โอ้ จ้าไม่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  no no ไม่ หนีก่อน เพื่อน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 ช่วยด้วย เพื่อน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  เอื้อ ตายได้ แก ไฟฟอ คือทางที่ดีเนี่ยเราไม่ควรเข้าไปใกล้นะเราสังเกตให้ดีด้วยนะว่ามันอยู่ไหน เมื่อเมื่อ เออสมุนไพรตายนะผมไม่เคยเป็นยักษ์สักทีเลย อยากเป็นมั่งอะยักษ์อะ
ตันเตอร์เดอเฮ้ยดีเอาแล้วเอาดิ
ฉันจะไม่ไว้ชีวิตแก
มาหนูพี่
ตายแล้วมั้ง บายยังไม่ตกใจไง ย่อเย้ โอ้ หลวงปู่ ใกล้จะถึงเงินใกล้จะถึงแล้วฮะ อันนี้ดอกสองตัวเลย ว่าแหละ ยังไงก็ไม่พ้นแน่ทุกคน อ้าวรอดเฉยอ้าวรอดเฉย
รีบวิ่งไปดีดีม่วง ไม่เคยจะฆ่าทุกตัว
วิ่งก่อนวิ่งก่อนฮะ มันมีตัวล่อแล้ว เพื่อนบอกว่าฉันไม่ใช่ตัวล่อ ยังไงอีกตัวหนึ่ง
มันเป็นผู้หญิง นะผู้หญิง
วิ่งไม่รอดเลย
ดีนะไอ้ผู้ชายคนที่ คนที่ คนที่โอ้ตาย โอ้โลกโลกดีนะมีคนมีคนช่วย
แล้วคนช่วยอะตายไหม
ไม่ ไม่รู้
พอดีฮะอีกตัวหนึ่งตายแล้ว เย้ มันก็ไม่คุ้มนะ อ้าวอ้าว เมื่อกี้ไม่ได้รอดนะตาย ปืนใหม่ ในในตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะ ไว้เจอใหม่ อี พี หน้า อ่ะเดี๋ยวเล่นด่านนี้จบก่อนก็แล้วกันใจดี โอ้โหตาย เวลาหมดลงแล้วนะสวัสดีครับ